สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ศุภกานต์สมุนไพร จะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ วันนี้ครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือ กรุงเขมานะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า มาดูด้วยกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือเครือกรุงเขมานะครับ เขาจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ กรุงเขมาเป็นไม้เลื้อย ที่ไม่มีมือนะครับ เขาจะเกาะไปตามต้นไม้ต่างๆ ที่เห็นนี่คือทำร้านให้เขาครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีมือนะครับ เหมือนพวกบวบพวกอะไรครับ ไม่มีครับ ใบเขาจะมีลักษณะนิ่มๆนะครับ ลีๆนิ่มๆ เป็นขนอ่อนๆนะครับ ครับ เป็นไม้เถานะครับ ขึ้นสูงได้ประมาณ สองเมตรนะครับ ครับ ปกติ สมุนไพร อ่า เขมา กรุงเขมานะครับ เขาจะอยู่ในป่า ป่าลึก ป่าชุ่มน้ำลึก ป่าไผ่อย่างนี้ครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ในธรรมชาติมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ คนก็เลยนำมาปลูกไว้ตามบ้านนะครับ สมุนไพรกรุงเขมา ผมขอบอกชื่อเขาตามท้องถิ่นต่างๆนะครับ บางคนเห็นแล้วก็อาจจะว่า เอ๊ะ ใบอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็เรียกเป้าเลือดครับ สีฟัน ก้นปิด พระพายครับ ภาษาจีนนะครับ ถ้าเป็นจีนก็คือ ยาฮูรู ซีเชิงเถิง ยาหงหลงนะครับ แถวมาเลนะครับ แถวมาเลเรียก อากามินเยาะครับ แต่ถ้าผมเอ่ยถึงคำว่า อ่า กุ้งเขมานี่ก็คือวุ้นหมอน้อยหรือว่าหมาน้อยนั่นเองครับ ท่านผู้ชมคงร้องอ๋อเลยทีเดียว เพราะบ้านผมเรียก เรียกแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเรารู้อ่า เจ้าสมุนไพรกรุงเขมาหรือว่า เครือ หมอน้อยเนี่ยครับ เรามาดูสรรพคุณทางยาของเขานะครับ สรรพคุณทางยาของเขามี เยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ผม ขอ เอ่ยของ สรรพคุณของเขาที่เด่นๆ ดังนี้นะครับ ลำต้นใช้เป็นยาดับพิษไข้ทุกชนิด ใช้เป็นยาแก้ร้อนในนะครับ ยาจีนจะใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้ลมชักหรือโรคหัวใจ รากใช้เป็นยาแก้โรคตา ส่วนลำต้นใช้เป็นยา ฟอกแก้ตาอักเสบ ใบมีสรรพคุณแก้หอบหืด หรือว่าใช้ เป็นยาแก้ลม ใช้เป็นยาขับเสมหะ ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ เนื้อไม้ใช้เป็นยารักษาโรคปอด ทีนี้มาดู หมอยาแผนไทยนะครับ เขาจะใช้รากกรุงเขมา หรือว่าหมอน้อยเนี่ยครับนำมาต้มกินเป็นยา รักษาระบบทางเดินอาหารในหลายๆอาการเช่นแก้อาการท้องอืดเฟ้อ จุกท้อง แก้ท้องบิดท้องเสียท้องร่วงปวดท้อง แก้เจ็บท้อง อาการเกร็งที่ท้องแก้กินผิด กินผิดก็คือ เวลาเรา เรากินอาหารเข้าไปจะมีอาการวิงเวียนศีรษะครับแถวแถวบ้านผมภาคภาคอีสานเขาเรียกกินผิดครับ ก็คือใช้ตัวนี้ แก้อาการได้ครับแก้ถ่ายเป็นเลือด เป็นยาระบายครับ เป็นยาช่วยย่อย ยาถ่าย ใช้เคี้ยวแก้ปวดท้องและโรคบิดนะครับ อ่า ทีนี้มาดูทางหมอยา ทางไทยพวนนะครับ ไทยพวนก็จะเป็น อ่าคนในประเทศไทยอีกชนเผ่าหนึ่งนะครับ ไทยพวนครับ ตำราตำยาไทยยาไทยพวนนะครับ กรุงเขมาหรือว่าหมอน้อยเนี่ยครับ จะใช้รากฝนกินกับ น้ำเป็นยาแก้ปวดประจำเดือน แก้ไข้ทับฤดู ขออภัยครับ ไข้ทับฤดู ช่วยปรับสมดุลของประจำเดือนให้เป็นปกติ ทั้งอาการที่มีประจำเดือนมากหรือน้อย ซึ่งคล้ายกับการใช้ ของหมอยาพื้นบ้านใน ประเทศแถบอเมริกาใต้เลยนะครับ อเมริกาเหนือก็ใช้ ตอนแรกผมคือคิดว่าใช้เฉพาะในประเทศเราครับ ไอ้เจ้า อ่า หมอน้อย สมุนไพรหมอน้อยนี่ใช้ ใช้ได้ทั่ว ถือได้เกือบเกือบทั่วโลกเลยนะครับ อย่างทางอเมริกาเนี่ยจะใช้รากเป็นยาต้านอาการปวดเกร็งทั่วไป โรคลำไส้อักเสบ ลำไส้แปรปรวนนะครับ ส่วนที่เป็นรากของเขาครับ รากใต้ดินใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ขัดเบาระบายนิ่ว แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นี่ครับ นี่เลยครับ เป็นตัวชูเลยนะครับ อ่า เจ้า หมอน้อยนี้ใช้เป็นยาบำรุงอวัยวะ อวัยวะเพศให้แข็งแรง ช่วย รักษาโรคหนองใน อ่า บางชนเผ่าครับ ในต่างประเทศจะใช้ใบ เปลือกราก ใช้ดื่มครับ ต้มดื่มเพื่อเป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ครับ ไม่เพียงจะเป็นเฉพาะยานะครับ แถวบ้านผมอีสานบ้านผมนะครับ เขาใช้ อ่า อ่า เจ้าเครือกรุงเขมา ใช้ใบส่วนที่เป็นใบเนี่ยครับ เด็ดมาสัก ถ้ากินคนเดียวนะครับ ทำเป็นอาหารคาวหวานได้ครับ อ่า ผมลองคำนวณถ้ากิน ถ้ากินเพียงคนเดียวครับ ใช้สัก ยี่สิบใบครับ ยี่สิบใบ เด็ดเด็ดใบเข้ามาครับ สมัยก่อน อ่า ผมจะ จะบอกสูตรอาหารคาวนะครับ แถวบ้านผม พอเด็ดมาแล้วเขาก็สมัยก่อนใช้ขยี้เอาครับ ขยี้ผสมกับน้ำ รวมกับใบยะนางด้วยนะครับ ถ้าจะให้สีเข้มสวยครับ แล้วก็ เอาไป มีส่วนผสมของพวกเนื้อปลาเนื้ออะไรครับ พวกพริกพวกหอมพวก เครื่องเทศต่างๆใส่เข้าไปครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เขาจะเป็นวุ้นนะครับ ลักษณะเหมือนวุ้น วุ้นผงที่เขาขายทั่วไป แต่ว่าเขาจะมีลักษณะเด่นกว่า คือเขาจะนิ่มกว่าครับ เป็นยาเย็น กินเข้าไปเป็นยาเย็นได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ลด ลด ลดไข้ครับ ลดอาการไข้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะกินหลายๆคนครับ ใช้เป็นอาหารหลายๆคน เด็ดไปหลายๆใบ อย่างคนหนึ่งก็ยี่สิบใบ ถ้าหลายคนก็คูณเข้าไปเลยครับ เข้าเครื่องปั่นไปเลยครับ ปั่นรวมกับใบยะนางแล้วก็ใช้เครื่องกรองนะครับ แต่ถ้า ถ้าเป็นขนมหวาน ถ้าจะเป็นของขนมหวาน ก็ใส่พวกกะทิเข้าไปครับ กะทิแล้วก็ พวกน้ำตาลใบเตยให้มันหอมๆครับ ปั่นรวมเข้าไปแล้วก็กรองเลยครับ ครับ ปล่อยทิ้งไว้สักครู่เขาก็จะแข็ง ก็จะ เหมือนวุ้นทั่วไป ก็คือเป็นได้ทั้งหวานและคาว อาหารหวานและอาหารคาวครับ สำหรับวันนี้ สุภ เอ่อ ศุภกานต์สมุนไพรขอ จบคลิปไว้ที่สมุน เอ่อ ไพรกรุงเขมาหรือว่า เครือหมอน้อยนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ